สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬากับผมบอลณัฐวุฒิ เศรษฐ์กำปังนะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของแวดวงกีฬากันนะครับ ในช่วงนี้ครับหลังจากที่ฟุตบอลเกี่ยวกับทีมชาติเนี่ยนะครับเตะกันไปพอสมควรแล้วก็ได้เวลาครับที่เกมฟุตบอลลีกนั้นจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แน่นอนนะครับ ใน ช่วงนี้ครับก็จะมีเกมฟุตบอลแมตช์แดงเดือดนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกิดขึ้นในค่ำคืนของวันอาทิตย์นะฮะเป็นการพบเจอกันระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าเป็น2ทีมที่มีฐานแฟนบอลทั่วโลกนั้นมากมายแล้วก็ในบ้านเรานั้นก็มีแฟนบอลของทั้ง2ทีมอยู่เยอะมากๆทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเกมนี้จึงเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะครับที่แฟนบอลของทั้ง2ทีมนั้นต่างเฝ้ารอคอย เรื่องราวของกุนซือรูเบน อโมริมนะครับที่ คุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาปัจจุบันเนี่ยก็ผลงาน จะว่าดีขึ้นมาไหมก็ประมาณนึงนะฮะเพราะว่าแมตช์ล่าสุดเก็บชัยชนะมาได้แต่ว่าโดยรวมแล้วผลงานก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็เริ่มสะดุดไปพักใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาเปิดแผนเด็ดครับที่รูเบน อโมริมนั้นต้องปรับนะครับหากว่าอยากจะพาทีม บุกไปคว้าชัยเหนือลิเวอร์พูลได้ในวันอาทิตย์นี้นะครับเรื่องราวของแผนการเล่นของรูเบน อโมริมนั้นจะเป็นอย่างไรตามการคาดการณ์ไปติดตามรับฟังกันครับ โดยรูเบน อโมริมครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็มีโปรแกรมหนักเลยนะฮะหลังจากที่ผ่านช่วงเบรกทีมชาติมาโดยพลพรรคปีศาจแดงของเขานั้นจะต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลครับที่แอนฟิลด์ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่19 ตุลาคมนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้มา3นัดติดในทุกรายการนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายครับในการที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงแม้ว่าในระยะหลังๆนั้นลิเวอร์พูลนั้นก็จะข่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แทบจะ ฝ่ายเดียวเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุก การจะทำให้แฟนบอลในแอนฟิลด์นิ่งสงบนั้นแมนยูไนเต็ดนั้นต้องฉวยโอกาสทำประตูออกนำให้ไวตั้งแต่ต้นเกมนะครับไม่เช่นนั้นถ้ายิ่งอยู่นานเนี่ยก็จะทำให้แฟนบอลเจ้าถิ่นนั้นเรียกได้ว่า ส่งเสียงเชียร์กันมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ The Kop นะฮะแฟนบอลของลิเวอร์พูลนั้นในการกดดันคู่แข่งเพราะฉะนั้นทุกทีมที่มาเยือนแอนฟิลด์นั้นต้องเจอกับประสบการณ์นี้แมนยูไนเต็ดจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อพวกเขายิงขึ้นนำอย่างรวดเร็วเท่านั้นแหละครับ ในการยึด3กองหลังจากนัดที่ชนะแมวดำนั้นรูเบน อโมริมก็ควรจะใช้กองหลัง3รายนี้เหมือนเดิมนะครับไม่ควรจะเปลี่ยน เลนิโยโรมาตายเดลิกและก็ลุคชอนะครับ เดลิกนั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งพอที่จะหลุดอเล็กซานเดอร์อิซักหรือว่าอุโกเอกิติเก้ส่วนชอก็มีประสบการณ์ในการรับมือกับโมซาร่ามาแล้ว ในขณะที่โยโรเองครับก็เล่นได้แข็งแกร่งขึ้นและเขาก็มีวินัย การเล่นงานฝั่งขวาของหงแดงนะครับเกมนี้ไม่แน่ว่าอาร์เนอร์สลอสครับกุนซือของลิเวอร์พูลนั้นจะส่งคอนเนอร์เบตลี่หรือว่าเจเรมี่ฟิมปงยืนแบ็คขวา หรือว่าอาจจะถอยโดมินิกโซโบสไลนะครับมาทำหน้าที่เหมือนช่วงต้นฤดูกาลนะฮะแบ็คขวาดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของหงแดงในซีซั่นนี้นะฮะโดยล่าสุดก็โดนเชลซีเล่นงานตรงจุดนี้แหละนะฮะจนทำให้ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตนั้นแพ้ไป คุมแดนกลางให้ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แมนยูไนเต็ดเจอโจทย์หนักเลยเชลซีแสดงให้เห็นแล้วนะครับในการเอาชนะลิเวอร์พูลได้ก็คือ การให้ผู้เล่นแดนกลางช่วยกันทำผลงานได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะ ไบอัน เอมโบโม มาเตอุส กุนยาแล้วก็เมสันเมาส์นะครับอาจจะต้องช่วยกันในแดนกลางให้มากขึ้นนะฮะ พยายามตัดเข้าในระหว่างแนวหลังแล้วก็ตัวกลาง2คนของลิเวอร์พูลนะครับเพื่อเปิดโอกาสในการส่งบอลแล้วก็สร้างโอกาสให้กับทีม เพรสใส่คู่เซนเตอร์ของฟานไดนะเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมีการเรียกเช็คความฟิตของอิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บต้นขาแน่ในเกมกับเชลซีนั่นแหละ แล้วก็หากโกนาเต้ลงเล่นไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของโจโกเมสที่จะมาเล่นคู่กับเฟอร์จิลฟานไดนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องใช้จุดนี้ในการเล่นงานเจ้าถิ่นนะฮะไม่ว่าใครนะฮะที่ลงมาคู่กับฟานไดก็ต้องโจมตีฝั่งนั้นฟานไดก็ถือว่าเป็นกองหลังที่มีประสบการณ์มากๆของลิเวอร์พูลนั่นเองนะฮะแล้วก็ถือว่าตัวหลัก เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลมานานอันนี้ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะฮะจากนักวิเคราะห์นั่นเองนะครับข้อมูลก็ผมนำมาจากเว็บไซต์สยามสปอร์ตนะฮะก็ต้องขอบคุณเนื้อหาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมแดงเดือดเนี่ยนะฮะใน นัดนี้จะเป็นอย่างไรนะผมเชื่อว่าน่าจะสู้กันสนุกสูสีแล้วก็แหมศักดิ์ศรีนะฮะมันต้องสู้กันให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับแฟนบอลของทั้งสองทีมก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันได้แล้วกันนะครับเอาละครับในตอนหน้านะฮะสนามกีฬาจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้แล้วกันผ่าน RMUTP Live วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ